กฎการขายของใน TikTokshop ที่ทุกคนต้องรู้ คลิปนี้ครูนอร่าตั้งใจเอามาให้ครบ 8 ข้อจากในเวิร์กช็อปที่ครูนอร่าเข้าร่วมมาครั้งล่าสุดนะคะ ซึ่งก็จะมีผลในคลิปที่แนบลิงก์สินค้าขายและไลฟ์ ข้อแรกเนื้อหาของคอนเทนต์ที่เราทำในคลิปเนื้อหาของคลิปของเราอะมันจะต้องสอดคล้องกันกับสินค้าที่เราได้แนบลิงก์สินค้าแนบตะกร้าขึ้นมา ซึ่งรวมถึงไลฟ์ด้วย เอาจริงครูนอร่าเองก็เคยโดนค่ะ คือ ด้วยความไม่รู้นะคะ ไม่รู้ในกฎก็เลยแนบสินค้าขึ้นมา ช่วงแรกมันก็ผ่าน แต่หลังจากนั้นมันก็จะโดน คือครูนอร่าก็จะโดนแจ้งว่าละเมิด ก็จะติดตัวสีแดงเลย ซึ่งก็อย่าหาทำนะจ๊ะ ซึ่งหลายคนจะคิดว่า เอ้า ก็แนบลิงก์แล้วฉันได้ไม่เห็นโดนอะไรเลย แต่ระวังให้ดีเพราะว่าเดี๋ยว TikTokshop เขา TikTok เขาตรวจเจอค่ะ พอเขาตรวจเจอคุณก็จะโดนข้อหาละเมิด งั้นดูแล้วอย่าทำ ข้อที่ 2 การแต่งกายค่ะ โป๊เปลือยคืออะไร หน้าอกเนินอก ร่องอก ต้นขาขาอ่อน ดังนั้นแต่งตัวให้รัดกุมกันนะจ๊ะทุกคน ข้อที่ 3 เนื้อหาที่ชวนให้คนอื่นออกนอกแพลตฟอร์มของเขา ทุกช่องทางการติดต่อ รู้ๆกันอยู่อันนี้ไม่ต้องพูดเนาะ ข้อที่ 4 คอนเทนต์ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เช่น ไม่มีเสียง ไม่มีคน ไม่พูดฉากเปล่า เป็นต้น ข้อที่ 5 คอนเทนต์ที่มีเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 เข้าร่วมด้วย เข้าร่วมในคลิป หรือโน้มน้าวใจให้เด็กซื้อ หรือโน้มน้าวใจให้เด็กไปบอกให้ผู้ใหญ่ให้ซื้อ ข้อที่ 6 โอ้อวดสรรพคุณเกินจริง พวกที่บอกอะไรต่างๆ 100% ขายดีอันดับอะไรประมาณนี้ คือบางคำครูนอร่าอาจจะต้องเว้นไม่พูดในคลิปเนาะ แต่ก็เข้าใจกันอยู่ใช่ไหมคะ ข้อที่ 7 เนื้อหาที่มีเลือด การใช้อาวุธ การใช้ความรุนแรง การใช้กำลังทางเพศ การใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม ข้อที่ 8 ก็คือสินค้าต้องห้ามทุกชนิด พวกสินค้าที่เกี่ยวกับการพนัน เชิงพนัน อาวุธ สินค้าอันตราย สินค้าที่เกี่ยวกับทางเพศ รู้ครบทั้งหมดแล้วก็อย่าทำนะคะ จะได้มีช่องอยู่สร้างรายได้กันได้แบบยาวๆเนาะ ส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 22 ธันวาคมครูนอร่าก็จะเข้าร่วมเวิร์กช็อป ก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เข้าไปร่วมเวิร์กช็อปของ TikTok Shop Creator Thailand นะคะ เราจะได้มีข้อมูลข่าวสารที่มันอัปเดต และถ้าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถเข้าไปปรึกษาเขาได้ด้วย ก็ไว้ไปเจอกันในนั้นด้วยนะ ครูนอร่าก็คือเป็นผู้เข้าร่วมอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเจอกัน